สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆจ้า มื้อนี้สาวบ้านฮี channel นะคะ ก็ได้ มา ย่างเล่นนะพี่น้องเนาะค่ะ อากาศหลังฝนตกนะคะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮงค่ะ ฝนตกห่ำบุญบั้งไฟนะคะมื้อนี้พี่น้อง ค่ะ เด็กน้อยก็กำลังเลาะเล่นกันสนั่น ฝนตกค่ะ อากาศก็ดีเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะ เนาะ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วค่ะ จากที่หลังฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ ชม เนาะ ค่ะ ทางพี้บ่ทันเปิดเด้อค่ะ ฝนกำลังมาอีกรอบค่ะ หลังจากที่ตกเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ ฝนก็ได้ ค่ะ ควายน้อยเพิ่นก็ฮ้องนะคะ ฮ้องหาหมู่เพิ่น เพราะว่าแยกกันผูกเนาะค่ะเนาะ แยกออกไปอีกคอกหนึ่งค่ะ เพราะว่า มันหลายโตค่ะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องแยกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็เลยฮ้องหากัน ควายน้อยก็ได้ อากาศดีมากค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วค่ะ ค่ะ หอมดอกรักแฮงเลยพี่น้อง ดอกรักหอมห่วยๆอยู่ค่ะ ท้องฟ้าเปิดสวยงามจ้า วิวดีมากเลยค่ะวันนี้ อากาศก็บ่ร้อนนะพี่น้องค่ะ คลิปภาพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆเนาะค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ บรรยากาศบ้านเฮานี่ค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกำลังฝนตกค่ะ ดีมาก วิวสวยงามค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะพี่น้อง เสียงนกก็ฮ้องแล้ว สนั่นพี่น้องเอ้ย ค่ะ เด็กๆวิ่งเล่นค่ะ เด็กน้อยมันก็ดีใจนะพี่น้อง อากาศหลังฝนตก มันก็เย็นสบาย เขาก็หาพากันย่างเลาะค่ะ หลานน้อยค่ะ สองคน มันก็ย่างเลาะเล่นหิม ค่ะ จงพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยจ้า สวัสดีจ้า